ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นโด่งดังทั่วโลกไปแล้วครับสำหรับกรณีนักกีฬายกน้ำหนักชายไทยของเราครับที่เตรียมรับส้มหล่นชิ้นโตเลยทีเดียวกับการสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองให้กับทัพยกน้ำหนักชายไทยเขาจะเป็นคนแรกด้วยนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงตอบคำถามสำคัญเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ที่ไทยพลิกกลับตาลปัตรจากจบอันดับที่สี่ขึ้นมาคว้าเหรียญทองได้ยังไงพร้อมกับตอบข้อสงสัยอีกหนึ่งข้อว่าถ้าเกิดเขาได้รับเหรียญทองจริงๆจะได้รับเงินย้อนหลังหรือไม่ผมมีคำตอบให้นะครับพร้อมกับพูดถึง feedback จากจีนจีนน่าเสียดายสุดๆนะครับจีนช็อกเลยครับเพราะว่าไทยส้มหล่นขนาดนี้เป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นกับตาลปัตรเหลือจะเชื่อไปแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับข่าวดีล่าสุดของทัพนักกีฬาไทยเราครับ คือรายงานออกมาเนี่ยนะ นักกีฬาไทยเราอย่างจตุภูมิชินวงศ์ครับซึ่งเป็นนักกีฬายกน้ำหนักรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมชายนะครับซึ่งได้แข่งขันในโอลิมปิก สองพันสิบหก เนี่ย เตรียมจะคว้าเหรียญทอง พอแรกผมงงเลยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเท้าความไล่ไปก่อนนะครับคือรายงานแบบนี้ ในโอลิมปิก สองพันสิบหก เนี่ยนะครับนักกีฬาไทยของเราอย่างตัวของจตุภูมิชินวงศ์เนี่ยหรือก๊อตเนี่ยเขาลงแข่งขันในรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมชายนะครับ แล้วในรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมชายเนี่ยสุดท้ายแล้วมันมีคำตัดสินออกมาคือรายงานวันนั้นเนี่ยนักกีฬาไทยของเราอ่ะจบอันดับที่สี่นะครับเพราะว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นนักยกน้ำหนักจากคาซัคสถานอย่างนิยาส ไรฮิมอฟนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย โดนตุบเพราะว่าไปตรวจพบว่ามีการโดบเกิดขึ้นนะ แล้วก็มีการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลกยาวเลยนะครับจนกระทั่งล่าสุดศาลกีฬาโลกเนี่ย ไม่อนุมัตินะครับก็คือยืนคำตัดสินเดิมว่าตัวของนิยาส ไรฮิมอฟเนี่ย ใช้การโดบก่อนการแข่งขันจากนั้นเนี่ยลำดับมันขยับขึ้นมาครับนะก็กลายเป็นนักกีฬาจากจีนอย่างลูเสี่ยวจุนนะครับที่จบในอันดับที่สองขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วก็นักกีฬาจากอียิปต์อย่างมูฮัมหมัด อิฮาบีก็ได้เลื่อนมาจากอันดับที่สามขึ้นมาอยู่อันดับที่สองนะครับแล้วก็ในส่วนของก๊อตจตุภูมิชินวงศ์เนี่ยนะครับหน้าวิกิยังขึ้นไว้อยู่ว่าเราเนี่ยเลื่อนขึ้นมาจากอันดับที่สี่มาอยู่อันดับที่สาม แต่มันยังไม่จบครับคุณผู้ชมเพราะว่า ล่าสุดเนี่ย มีรายงานอันนี้อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของเสยอดครับพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยนายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยออกมาบอกว่าเตรียมรับข่าวดีเลยนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่ามันกลับตาลปัตรไปกว่านั้นครับ คือเคสนี้มันมีการยืนยันมาเหมือนกันว่านักยกลำดับที่สองนะครับ จากอียิปต์ ก็ถูกตรวจพบว่าใช้สารกระตุ้นเช่นกัน ก็เลยทำให้ตัวของก๊อตเนี่ยขยับขึ้นเป็นอันดับสอง แล้วล่าสุดเนี่ยสดสดร้อนๆนะครับน่าจะประมาณสักปีที่แล้วนะครับเรื่องของจีน นักกีฬาอย่างจีนนะครับ ที่ได้ขยับมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างหลูเสี่ยวจุนเนี่ย ก็ถูกตรวจพบเหมือนกัน ว่าใช้สารกระตุ้นครับ แล้วณวินาทีนี้เนี่ย ทุกเหรียญที่เจ้าตัวเคยได้รับถูกยึดหมดเลยเพราะมีรายงานว่า ถูกตรวจว่าเขาใช้สารกระตุ้นนะครับแต่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงยื่นอุทธรณ์ดังนั้นเนี่ยถ้าเรื่องราวทั้งหมดจบสิ้นนะครับเคลียร์ลิงก์ชัดๆเนี่ยมันจะทำให้ เราครับคุณผู้ชมไทยเราจะขึ้นไปคว้าเหรียญทอง ในการยกน้ำหนักรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมชายของการแข่งขันโอลิมปิก สองพันสิบหก ครับ <laughs> เหลือจะเชื่อเป็นไปได้นะครับแล้วถ้าเกิดเหรียญดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ยจะส่งให้ตัวของก๊อตนะครับกลายเป็นนักยกน้ำหนักชายประวัติศาสตร์คนแรกของวงการเลยนะครับที่สามารถทะลุเข้าไปถึงการคว้าเหรียญทองได้สำเร็จนะหูนี่ถือว่าเป็นข่าวที่แบบ เหลือจะเชื่อมากๆเลยแล้วก็ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เดี๋ยวรอ confirm อีกแป๊บหนึ่งถ้าเรื่องนี้มีการตัดสินจบแล้วนะครับจตุภูมิชินวงศ์ จะเป็นมหาเศรษฐีใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยถามเข้ามาว่าบิ๊กแชมป์ แล้วตัวนักยกน้ำหนักไทยเนี่ยถ้าเขาเกิดได้รับการการันตีว่าได้เหรียญทองทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วนะครับข้างหน้าเขาโดนแบนไปหมดแล้วเนี่ย จะได้เงินไหม ผมอ้างอิงข้อมูลตามนี้ครับมันเคยมีกรณีนี้นะครับใครจำกันได้ กับการแข่งขันโอลิมปิกเมื่อปี สองพันสิบสอง กรณีนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมอ้างอิงจากโอลิมปิก สองพันสิบสอง นักกีฬายกน้ำหนักหญิงอย่างสิริพุทธกุลน้อยนะครับที่เธอเนี่ย ลงแข่งขันยกน้ำหนักในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมหญิงตอนนั้นเนี่ยรายงานยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่า ตัวของสิริพุทธเนี่ยจบอันดับที่สี่ของการแข่งขันนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นหกปีเนี่ยนักกีฬาจากยูเครนที่ได้อันดับสามเนี่ยตรวจพบว่าใช้สารต้องห้ามจึงถูกริบเหรียญแล้วก็ขยับ ทางสิริพุทธขึ้นไปเป็นการคว้าเหรียญทองแดงนะครับแต่มันก็มีกรณีช่วงเวลานั้นเนี่ยที่เรียกว่าสิริพุทธเองเนี่ยก็โดนกล่าวหาเรื่องของการใช้สารกระตุ้นเหมือนกันเพราะว่ามันมีข่าวยืนยันออกมาว่าเธอเนี่ยถูกแบล็กเมย์นะจากสื่อเยอรมันเลยต่างๆเนี่ยแต่สุดท้ายเธอก็พ้นข้อกล่าวหาแล้วก็กลายมาเป็นว่าจากการขยับขึ้นมาสู่อันดับที่สี่แล้วขึ้นมารับเหรียญทองแดงในครานั้นสิริพุทธก็ได้รับเงินอัดฉีดย้อนหลัง สี่จุดแปด ล้านบาทเหมือนกันอ่าคราวนี้ย้อนกลับมาสู่เคสปัจจุบันหลายคนสงสัยว่าคราวนี้เนี่ยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับทาง จตุภูมิชินวงศ์หรือไม่ถ้าเคสนี้จบเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับจตุภูมิไม่มีข้อกล่าวหาเรื่องของการใช้สารกระตุ้นแล้วข้างบนเนี่ยไปกันหมดแล้วเนี่ยจะกลายเป็นว่าเขาจะได้รับเงินอัดฉีดอ้างอิงตามข้อมูลณ ลีโอเกม สองพันสิบหก เจ้าตัวจะได้รับเงินอัดฉีดเหรียญทอง สิบ ล้านบาทนะครับ ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากนะเหลือจะเชื่อแล้วกินเวลามาหลายปีเหมือนกันนะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนณปัจจุบัน สองพันยี่สิบสี่ แล้วแต่ต้องเล่ากันแบบนี้นะครับ มันก็มีค่าเสียโอกาสเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดตัวของก๊อตจตุภูมิเนี่ยได้เหรียญทองในห้วงเวลานั้นเลยเนี่ย โอ้โหตอนนั้นเขารับเงินอัดฉีดกันเนี่ย เยอะมากนะครับทะลุหลักยี่สิบล้านแต่ไม่เป็นไรเอาตอนนี้ก่อนเพราะว่าก๊อตจะกลายกำลังจะกลายเป็นนักกีฬาเหรียญทองยกน้ำหนักประวัติศาสตร์เขาได้เงินแน่ๆถ้าเคสนี้ผ่านนะครับแล้วนี่จะกลายเป็นส้มหล่นประวัติศาสตร์อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยทีเดียว ผมเองเนี่ยผมตกใจกับข่าวนี้มากนะต้องยอมรับว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะเราเพิ่งจะดีใจกับนักกีฬายกน้ำหนักชายของเราที่เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์คว้าสองเหรียญเงินในโอลิมปิกที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็อย่างที่บอกครับเอฟเฟกต์หนึ่งที่น่าสนใจก็คงหนีไม่พ้นจีนเนาะ จีนเนี่ยกับเคสที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยก็หมอบไปแล้วนะ สำหรับกรณีนักยกอย่างหลูเสี่ยวจุนนะครับที่ พอพอโดนจับได้ว่าใช้สารกระตุ้นไม่ต่างจากนิยาตราฮิมอฟหรือนักกีฬาอย่างโมฮัมหมัด อิฮาบีนะแต่ว่าพอมันเจอเคสแบบนี้นะครับมันก็อาจจะรู้สึกเซ็งเหมือนกันว่าตอนแรกเหมือนจะได้อยู่แล้วนะครับแต่จริงๆอ่ะหลู่เซียวจุนเนี่ยถือว่าเป็นนักยกน้ำหนักระดับตำนานของจีนเลยนะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะมาเสียสุนัขในช่วงหลังที่ผ่านมาจีนเองเสียดายนะครับผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ผ่านในเรื่องของสารกระตุ้นเองก็โดนสาบยับเหมือนกันนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยถ้าคุณผู้ชมติดตามดีๆนะครับจีนเนี่ยยกน้ำหนักเก่งมากแทบจะกวาดทุกเหรียญเลยมั้งนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าผมก็อ่านอยู่ว่าทางฝั่งจีนเนี่ยเออคอมเมนต์เขาบอกชัดเจนว่า นักกีฬาจีนเนี่ย ช่วงหลังๆก็มีผลงานหล่นไปเพราะว่าเรื่องยาเรื่องอะไรเยอะนะอะไรทำนองเนี้ยแต่นี่เป็นเคสเก่าไงครับคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเคสนี้น่าสนใจยืนยัน confirm กับคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนนะ ทั้งหมดทั้งมวลวันประวัติศาสตร์เนี่ยต้องรอจนกว่านะครับเรื่องที่ยื่นไปต่อศาลกีฬาโลกจะตัดสินนะครับแล้วก็ตัว ผู้ที่เกี่ยวข้องจะตัดสินออกมายังไงซึ่งอันนี้เดี๋ยวรอประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับแต่ข่าวนี้น่าตื่นเต้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ไปในทันทีเพราะอย่าลืมว่าถ้าเกิดทัพนักกีฬาไทยของเราเนี่ยได้เหรียญทองเพิ่มไปอีกเนี่ย จะกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ทันทีนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยนะ ทัพนักกีฬาไทยของเราโดยเฉพาะในการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ย ทำเหรียญไปแล้วสิบเอ็ดเหรียญทองสิบเอ็ดเหรียญเงินกับสิบเก้าเหรียญทองแดงแล้วมันก็จะส่งผลให้การแข่งขันที่ริโอเกมนะครับในกรณีถ้าผ่านเรื่องนี้เราจะคว้าเหรียญทองเพิ่มเป็นสามเหรียญจากเดิมที่ คว้าได้สองเหรียญในปีดังกล่าวนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทำผลงานโคตรจัดจ้านของจริงนะครับมารอดูผลกันนะผมตอบให้อย่างชัดเจนแล้วนะว่าถ้าได้เหรียญทองจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัวของก๊อตนะครับแน่ๆคือได้เกียรติประวัติเป็นนักกีฬาชายที่คว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬายกน้ำหนักชายในโอลิมปิกนะครับแน่ๆเขาจะต้องได้รับเงินอัดฉีดย้อนหลังจากกองการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับอย่างต่ำสิบล้านนะครับไม่นับรวมสปอนเซอร์ถ้าสปอนเซอร์จะให้แต่ต้องบอกว่าเสียโอกาสมากว่าตอนนั้นเนี่ย อูตอนปี สองพันสิบหก เนี่ยนะครับทั้งในส่วนของโสภิตานะครับแล้วก็สุกัญญาเนี่ยโหรับรวยเละเลยนะตอนนั้นอะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเคสย้อนหลังสิบล้านนี่ก็ถือเป็นโบนัสก้อนโตเลยทีเดียวคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ